ข้าไปซ่อนแล้ว พอเรามายัน คือหมายความว่าเรื่องราวของผู้หญิงเราต้องเล่ถึงนิสัยก่อน ว่าเธอชอบอะไรฮะ เราต้องทำให้ตกใจเธอฮะ ก็สิ่งที่เขาชอบก็ประเภทของเล่น ผมไม่ว่าออกไปตลาดวันไหนต้องซื้อมาควักเธอบ่อยๆอ่าแล้วทำไมเขายังไม่พอใจอ่ะ อ่าเอาละแล้วนอกจากนั้นแล้วเวลาคุย ก็เธอชอบในเรื่องคุยในเรื่องด้านการงาน เออใครเราพยายามแลกเรื่องด้านการงานนะเออ ว่าน้องเออนี่ถ้าเราได้กันสองคนเราต้องจ้างไอ้นั่นจ้างไอ้นี่จ้างรถคิงจ้างตัวอายุอืมตัวอายุ แลกกันไม่เป็นก็วิตาทัศน์นี่ <laughs> อย่าแลกว่าตองจัดแม่เมื่อนปิดตาจำ กูการุนแล้วมันเที่ยริดแล้ว การนี้เสร็จแล้วนอกจากกันเราว่าน้องเออนี่ถ้าเราได้กันเราต้องทำเครื่องบินก็สักเครื่องอ่า แล้วปีต้องคนน้องนี่ไป กุด เรต้องกำแกลูกประจันนุ เราต้องทำตัวพอโลอื่น <laughs> เราว่าไปแล้วกันก็ชอบเรื่องการอ่าน แล้วว่า ก็ตกลงจริงๆแล้วก็เราจะทำให้เขาได้ยังไงอ่ะแต่มันนี่ยากหรือว่าพอโล ทำก็แล้ว ทำยังไงอะลูกหัวพอโลนั่นไอ้เราทำให้ หัวมันกลมๆแล้วก็บากคอเขาน้อยๆแล้ว งออะไรจากแม่ หัวพอโลพี่ได้ปะนั่นเหรอ ไอ้กลมๆเลยเราบากคอไอ้คิ้วๆเราทำมันสักอันนะยาวขยายมากแรงขนาดเราหกเจ็ดนิ้วพวกนั้นนะ อันนี้ยายตื้อแรงมันป่าไม่รอดเอาขนาดถ้าแรงพอฮะ ถ้าพูดถึงว่าเด็กยิ่งมันก็ไม่ไกลชอบแรงมากันแต่พูดถึงยาวแรง นั่นแหละถ้าเย้ยแรงก็มันมากไกลชอบมากันยาวขยายยาวแรงเย้ยไงให้พอดีพอดีกับที่มันชอบพอไปนะนะ ยาวแรงมันก็ ทิ่มแทงหัวใจกันนะต้องมานี้ เราทิ่มแทงหัวใจอย่างนี้แม่ม พูดไปเรื่องเลือดเป็นไงพี่นี่ การนี้อะไรเราคิดปันนั้นเลยต่อมันจิตตกลุงบอกว่าน้องเออปีตำหัวพอลูกไอ้นั่นป้าน้องไปบนปืนดวงลงไปไปเที่ยวปืนดวงจันทร์กัน เออการเราแล่งข้าวในตับน้องนั้นก็มันรักอยู่เตนี่ ก็ผมพูดแล้วเนี่ยว่าเราจะสร้างหอเรือนหอจะสร้างบังกะโลเป็นที่อยู่จะมีรถใช้อะไรเขาก็ยังไม่ตกลงนี่ ก็เราว่าลาแล้วว่าเราเป็นผู้จัดการเมืองเรมั่งเรา ถ้าได้กันเราตับเมือง เราเปิดเมืองไอ้น้องเป็นเจ้าของเมืองอะไรกันนี่ผีมาทำพิธีเปิดเองอะไรเปิดเมืองน้อง ไม่ไหวเลยต่อย เปิดเมืองหยัดแม่มไร ไงต้องก็ว่าคิดห้านกันตับโบยิง กันนี้โบยิงกันขึ้นชื่อเมืองมันจอบล่ะก้องได้อื่นในเมืองกันนี้เราแล้วเป็นผู้เปิดเองมันเป็นเจ้าของเมืองฮะ เราก็คิดว่าถ้ามันแนะนำว่าจ่ายเมืองได้ดีก็เราว่าเมืองจีดเลยดีว่าเมืองกุดฮะ บอกว่าน้องเจ้าของเมืองแหละเมืองน้องผีเปิดเองแหละผีชีดเองฮะ เอาละหยัดแหม่ม ตายแล้วได้พ้นนี่มึงเจอกูทำแม่วิธีการลุยแล้วก็รอยพูดไอ้ตายนี่ก็โบยิงกันนายฮิตเดียวนี่ แต่กันไปคิดตรงเอื้อนั้นกูรับรองมันไม่พอใจนี่เราต้องคิดหน่วยกัน รู้ว่าตรงไหนมันกันก็เราเขาไว้ตรงนั้นแหละไม่ยืนหูพลอกอยู่ไอ้ ไอ้ตาย ผมจนปัญญาเธอแล้ว จนปัญญาทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะพูดจายังไงน้องอโนชาไม่เคยยินใยดีเลย พูดเรื่องการเรื่องงานกันได้แต่ในพูดเรื่องเมื่อพูดเรื่องด้านความรักหลับเปล่าผมรับรอง มึงพากูไปรักทีรับรองได้พ้น อ้าวทางนั้นไปไปหาโนชาเลยวันนี้ แต่มันอยู่แค่นั้นที่เรือนพักก็เธอนั่นแหละอ่าไปไปมาแต่ได้ผลนะไม่ได้ผลแล้วก็ผมโกรธแล้วนะ โอ้แล้วกูทำเพื่อเดียวก่อนแล้วกูก็รับรองได้ เพื่อนนี่กลัวแต่เราเราลาวกูแล้ว ล่องแล่ก่อนเลย เล่นบอกว่านตึงกลับว่าไม่ได้ที่เพื่อนบิงนี่ใกล้แล้วมีได้แต่บุรุษแม่งจ้องแม่งเริ่มกินแต่มังลาวล่ะก้าว บองโต๊ะ เราอยากแน่นอนก้อนเลยยังไปเนจามาไอ้ตอง มันเราจ้างรถนี่กับปัดปีเดียวอีลุดแต่บุรุษบางทีบริษัทดิบก็ไม่แน่เราเราว่างไอ้ตุกแต่บุยิ่งมาได้กับตั้งเคย เมื่อกันควรไปถูกเรื่องนะ อ้าวรีบจัดการเดินทางไปหาโนชาหน่อยแต่คุณช่วยพูดให้ตกลงนะเออเรียบร้อย ไปมาสิ ไอ้จ้องแล้ว <coughs> กี่พึ่งบทเลืออย่างเลือกยังยังเลื่อยมา กี่พึ่งไร กี่พึ่งทานี่ถึงตาพากัน ว่าต้องใจอย่างนี้แต่หมอ ขึ้นต้นไม้เจอแรงกาตา กี่พึ่งอย่างนี้ครับไอ้นั่นข้อความขุด ข้อความขุดเอาไปใช้อ๋อพูดกับคนยิ่งใจข้อความขุดดีแล้ว เรากดไว้ ตาพอกดจิตใจมันนั่นเออ แค่นี้แค่นั้นกันป้อมปีจออยู่แค่มึงกันเนี่ย โอ้ป้อมปีจอกันนะ ป้อมปีจอเขาเขาขับข้อความขุดแล้วไม่อยู่แค่มึง แต่น้อย ควนวันนั้นมึงอาบน้ำลอยอยู่เห็น ไม่รู้แค่ไหนเห็นมันตั้งกลุ่มเต้ามึงแค่นี้วะ ไม่ได้บายไปข้อกูแค่ไหนยัง เราไม่รู้เลยไปจ่ายเป็นตานี่ตะกี้กูแล้ว ยังและกี้พึ่งบทตาเลืออินแต่ว่าไม่ได้จ่ายหลายวันกูแควกเล่พลาดตายเลย ตาไม่ไกลเว้ย แล้วก็คำนี้นะจักรีรีบพากายา รีบมางานของเราชานะที่ห้องใหญ่ มาเจอหน้าน้องโดชาแก้หน้าก็พอดี โนชาตามหาปีคันจิตคุณจะไปไหน ดูตาทางรีบร้อน มาหาร้อนทำไม ดูหน้าตาไม่ยังตกใจ บอกกับยายตาผู้ชาย คันจิตพี่มาทำไมเหรอคะ เอ่อก็ยังว่าแหละจ้าโนชามันเป็นประจำแต่แล้วนี่พี่เนี่ยรุ่งเช้าก็ต้องมาหาโนชาทุกวัน มาทำไมเหรอคะ ก็มาธุระกับโนชาดิจ๊ะแต่วันนี้พี่ไม่พูดแล้วล่ะ เพราะจะพูดกับโนชาก็โนชาไม่เห็นว่า อ่าจะตกลงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอะไรที่คุณมาพูดนะก็เรื่องที่เราพูดพูดกันนั่นแหละ อืม ไม่คนค่ะโนชายังไม่นึกขวัญคนค่ะเราเป็นพี่น้องกันดีกว่า แล้วพี่จะมาพูดอะไรอีกแล้ววันนี้โนชาบอกไปแล้วใช่ไหม ก็พี่ไม่พูดแล้ววันนี้ปล่อยแก้วไอ้แก้วก็มาพูดแก้วก็จะมาธุระกับน้องโนชา ในแก้วนั่นเหรอใช่ ก็ให้เขาเข้ามาที ไปดิแก้วเอาไอ้หมดลวดลายเลยนะวันนี้ มดและกูยังเท่าได้ทางใจนะกู แค่กุยวายจาดหนึ่งเออจาดแล้วก็กูยังเท่าได้ประจำแล้วกู กันยังเท่าได้กับแม็ดเท่านั้นยังลำกันไปในกองเพื่อนแล้วรู้หลังตี ไม่ยัดไม่กูดังใจนะเออไอ้เทวายตักเท่าขากองมือกอแค้นไม่กูไม่วายไม่กูไม่ยังไม่อย่างนั้นมึงอย่าสั่งเด้ออย่าร้อนใจแต่แม็ดเกลียงเออกู แม็ดจาดแล้วกูไม่เลือกเออ เล่ไม่เห็นเลยไม่ไหวเลือดรักเนะ อ๋อเข้าไปทำงานเถอะเรียบร้อย อ่าอรุณสวัสดิ์ วัด ยังไรอยากแม่มารุณสวัสดิ์แต่ก็ถึง อ๋อ สวัสดีปีใหม่นะคะไอ้ยะ บัดชี่จังเดี๋ยวไปใส่มันยาเล่กัน บายิ่งมันต้องอย่างวายอ๋อเมื่อกี้แต่จ้าบยิ่งมาในรัก จะเครียดเรื่องปลาตุ้งหรือจะงัดดังโป้งเลยนะ ไม่ได้จักกันพอดี นอนกายจ้องไอ้จ้องบนปากได้ทุกคืนในเรื่องมัน บาก นี่อ่า น้องโดชา นี่พี่แก้วแนะนำตัวก่อน ค่ะรู้จักแล้วครับพี่แก้ว อ่า คือว่าตามที่อ่าปกติก็ ปีการที่มาพบน้องโดชาวันนี้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหมายความว่าอ่า ปีฐานะที่เป็นอาคันตุคะ โอ้แรงในนังเถื่อนเล่นปีนแล้วกู ว้า เหยียดไหมตกตีต่อเดียวในปลายอีก ให้หมดวิชาเลยนะแม็ดและ ถึงในครั้งนี้กาน้องโดชายอมจะเข้าใจใน นามพระทัยของผีดีว่าประดุจ แมลงตัวหนึ่ง ที่กำลังพ่อปิ้น ผ้า ท่ามกลางแสงแดดอันเรือว้า ยังอย่างนี้แมม เพื่อจะมาไต่ต้อมกลิ่นไอของดอกมะลิวันที่กำลังเยอะแยมออกรับแสงทานตะวันไม่รวยพี่เลย อ๋อแรงไหนนั่งเทื่อเล่นปีนเลยบางคอกรั่วมาแรง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องอาโดชาก็ยอมจะเข้าใจอยู่แล้วว่าพี่คือพี่แก้ว การที่มาเจรจาและเอ่ยวาทีกับน้องในครั้งนี้ เอ่ยวาที คือว่าพี่จะไม่ใช่เจรจาเรื่องคนอื่นเกี่ยวกับระหว่างน้องอโนชากับน้องคันชิต ซึ่งน้องทั้งสองคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องคันชิต เป็นผู้ที่กำลังล่งระเริงอยู่ในพระมโนดาตนาที ว้า ไม่รู้พูดยันไปหน่อย ตับเท้า ว่างเฉยๆไปนะ ซึ่งน้องคันชิตประดุจ แมลงภูตัวหนึ่ง ที่กำลังล่องต่อกลิ่นกุหลาบของน้องอโนชา ซึ่งน้องอโนชาระยะนี้กำลังที่ห้อมกลุ่นจะรุ่งกลิ่น ไปพุงตะลบไปตัวตั้งปืนนภากาศ ดูมันว่าจะห้อมไปถึงเมืองแม่นแดนสวรรค์จันพิมานมาศและบาดาล พิมุก ว้าพูดในซับเพนและ ไม่รู้ในซับในหยัดแม่ไม่ใจก้าวใน แล้วครนี้น้องอโนชาผู้ที่เป็นกุหลาบดอกหนึ่งที่กำลัง ห้อมห้วนทวนลมกลิ่นกระจรกระจายตัวจอกในปืนปบปิดซ้ำโลกาดุตาทานวัดวันสันพึงจึงอัตไทในใจจิตมิตรภาพทราบถึงไม่รวยปี้เลย ฟังไม่ใจโต้กู ครนี้น้องก็ เห็นว่าแมลงภูตัวนี้กำลังที่จะกลึงกล่าวเจ้าวรสกลิ่นทุกคนตากอน <laughs> ก็น้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้น น้องต้องพยายามสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อจะให้อามาแลงผูตัวนี้ได้สมปรารถนาในกลิ่นรสของน้องอนุชา เพราะฉะนั้นน้องอนุชา จะว่าอย่างไรโปรดวิสัชมาตาวิสัชนามา ตามที่อาตมาภาพได้พูดจากับน้องในครั้งนี้ หวังว่าที่กาคงจะอภัยแด่หลวงพี่ ซึ่งหลวงพี่ได้ มาพบปะกับทีกาและญาติโยม วันนี้พบกันลาวโยมเออ ในรายการพุทธาภิเษกไม่รู้ไอ้พี่นะ การเทศนาวันนี้ไม่มีอะไร ขอบใจโยมมวยนะโยมนะที่ได้โมนามายี่สิบบาท ขอให้โยมทำได้ใครมีนะโยมนะว่างๆโยมมาเยี่ยมอาตมามั่งนะโยมมวย โอ้โยมมวยอย่างนี้แม่มนะ เก็บแม่มกวนไหมแล้วกู อีบายิ่งระริดตุ้นเม็ด อะไรนะคะคุณคุณมาพูดจะไม่เข้าใจเลยนี่ ไอ้แรกกันบันรอว่ากันนะอย่าพูดนักเทื่อเล่นนะเพราะเลย ผู้บอกที่จำไม่ได้กัน อ้าว เล็กน้องเล็กๆน้องยังเป็นเด็กขี้แย ไม่ไหว รบกวนพ่อแม่จะถือขนมเถียงลั่น <laughs> ลุงซิ่งอ่านลุงซิ่ง พอลุงแปดที่ลุงซิ่ง อะไรล่ะคุณคือพันเนียครับ ไม่ความมาน้องกันจิตจนแค้นรักน้องโดชาที่สุดเลยท่าน รักจนสิ้นเนื้อประดาตัวรัก เกินรักคิดว่าถ้าได้กับน้องแล้วยู่กันเปล่าเรียว ยู่กันเล่แห้งยู่กันควาแดงโย่กันมาเพ่เป็นนกคุ้มมาไปนะ พูดพันเนว่าร้อยดิ กาลีตาน้องโดชาตกลงกับแกแล้วแต่งงานให้เอิกเกลือกเลยท่าน จะเชิญมันดาแขกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แกมากินเลี้ยงกันยังปีตี้ปีตั้นการกินเลี้ยงไม่ใจกินต่ำ ปูนทักกาแล้วกิน จะนั่งกินในผัดสักควักคานให้มีแสงไฟสลัวสลัวแล้วใจมันเล่งเสียงเพลงดังบุมบัมบุมบัมกับท่าน นี่ตอนนี้นึกน่าดูมากับแกกำลังที่ไปนั่งตะลุกคลุกคลุยอยู่แต่ต้วนครับตะลุกคลุกคลุย เพราะว่าน้องโดจ้านี่ไม่ก่อยต้นใจเลยเพราะฉะนั้น ก็ให้น้องช่วยรับข้อความมันนี้ไปพิจารณาด้วยอะไรกับ วันที่ยี่สิบเจ็ดผมจะมาตั้งแต่ตีแปดถึงกับเปลือกวังว่าชาตินี่ว่าพรือโอ้ ยันไปนู่นแล้วแล้ว ผมจะมาตามคำเวลาชาติเลยครับไม่ให้ผิดพลาด พร้อมด้วยนายประกันและจำเลยครับ การนี้ท่านจะพิจารณาผันพรื้กันสุดแล้วแต่พิจารณาใช่ไหมท่าน <laughs> ดมไปนู่นแล้วแล้ว นี่น้องกันจิตรักน้องโดจ้ามากที่สุดเลยครับรักจนนอนไม่หลับกลางคืนจะต้องกล้นออกว่าโดจ้าโดจ้าโดจ้าท่าน การนี้น้องโดจ้านี่ไม่ใจกับผู้ชายที่ลงรักบางหรือไรเพราะฉะนั้นน้องลองให้เหตุผลกับอาตมาว่าจะครับ ว่าพันผือป้อมนี่อยากรับฟังป้อมนี่เป็นไส้โตดาตักของเขาถึงก็พูดมาจะต้องป้านป้อมการนี้ป้อมจำเป็นจะต้องจ้องมาอย่างน้องมวยแค่มาน้อง กันนี้น้องอีวาพลือก็ไม่ความมาว่ามาเลยถ้าว่าน้องรังเกียจว่าเอาละฉันกับพี่กันจิตจะไม่ตกลงจะไม่รักเอาเรื่องนี้หมายความว่าไม่เป็นไรและไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าน้องบอกว่าเออตามที่พี่มาเจรจานั้นผมไม่รังเกียจนะก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าก็เชี่ยมขวนดิแกงส้มมังพัดมังเปรี้ยวหวานมังอ๋อได้กินหลายทิ้งเลย การนี้น้องว่าพลือว่ามาเลยน้อง ข้อนี้นะฉันเคยรับพิจารณาอยู่หลายครั้งแล้วแต่แก้วขาขอโทษนะคะฉันไม่ได้รังเกียจเฉพาะพี่คันชิตนะฉันบูชามาอย่างพี่ชายนะ <coughs> เรามีอะไรพึ่งพาอาศัยกันได้ สะดวกทุกสิ่งทุกอย่างแต่น้องขอร้องว่าเรื่องการแต่งงานนะยังให้มีกันเลยนะคะเพราะโนชายังไม่คิดก่อนค่ะโนชายังกลุ้มใจที่เกิดมายังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ โนชายังกลุ้มใจอยู่หลายอย่างเพราะฉะนั้นการแต่งงานเราจะต้องสบายใจ คันชิตนะฉันไม่รังเกียจ ฉันไม่ได้เกลียดนายอะไรเขาแต่เรื่องว่าจะให้โนชาแต่งงานในเรื่องนี้ขอโทษนะคะและเราอย่าพูดอะไรกันมากเลยค่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องบาดหมางน้ำใจกันโนชายังเคารพเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เรื่องแต่งงานอ่าอย่าอย่าเลยนะคะโนชาลาแล้วค่ะ จะร้อยล้านเท้าเรา เรือไปอีก ไปน้องไป เคร่งทำแม่กาเดี๋ยววะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้พ้นแล้ว รำแรกหน้าไปเลยมูดดนตรีดนตรีมูดลำวงลำแวดเดี๋ยวว่ามูดเหรอ มันไม่เอาเนี่ยกูจนปัญญาจังงั้นที่จริงกูพูดดีอย่างแล้วเอาในนังเทือเล่นไปนะมาแรง นังเทือเล่นกับแกไม่รักแกบอกเลยว่าแกไม่รักนี่ ชี้จังเลยทางนี้ถ้าคนอื่นกว่าป้าเล่นลงแล้วข้าแกกูจีบกูเป็นจังนะกู ผมบอกแล้วว่าโนชาไม่รัก เจ็บใจเหลือเกินทำไงแก ลากนะกันพิษนะ พอได้ตักตัง มึงถือเหล้ากูกินในหม้อเดี๋ยวกูลากเองต่อเดียว เดี๋ยวยิ่งไงไรก็บาไม่รัก มึงถือเหล้า กูเมาแล้วกูลากตวนเคล็ดไปต่อเดียวนะ ได้ทำมันนันเที่ยเจอเจอนะเจอนี่กำจำตัวเอง อ่าป้า นี่เราคิดว่ารักกับว่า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 อะไร เห็นแม่เมาแล้ว ป้าป้าป้าเราไปพูดพวกนี้เกิดมันไม่เอาเราแค่เรือสู้ไม่ปักคุยป้าป้าสู้ไม่เรา สู้ได้ก็เดินแม่นแล้ว ไม่เรากำได้ก็เดินนั่นแหละ เฮ้ยกลุ้มใจ เรารักเขาแต่เขาไม่รักเรา แต่ผู้หญิงอะไรไม่รักผู้ชายฮะ หมู่เราก็ย่ำแล้ว จีจริงตาย น้องดูจ้านก็ไม่รู้พันปลื้มกว่าป้า ไอ้ต้องก็ปล่อยโกรธกันแล้ว เพราะฉะนั้นกันเมื่อมันไม่รักเราก็อย่าไปยุ่ง โอ้ดอด กูแฉงให้ได้ปั้วเหลือปวด เราจะอยู่ที่นี่ลุงว่านะมันไม่ได้ เพราะผู้ชายก็รบกวน น้องเลรวนในใจ จะพอขันจิตน้องเอ็นดูนักลุงนะ แต่นู่ไปรักก็ไม่ได้ ตามใจล้านได้อย่างนั้น บอกว่าล้านไม่เคยรังเกียจผู้ชายนะลุงนะ แต่ล้านไปรักก็ไม่ไหว ใจล้านพันเรือล้าน ฉันไม่รังเกียจเขาเลยค่ะเอ็นดูคันชิดแต่เขาคนดีนี่ แล้วใจแกล้านไม่รักครับ ฉันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่า อย่างไรที่จิตใจฉันอะไม่เสน่หาเลยในเรื่องความรัก แปลกจริงถ้ามันก็ตามใจคุณเลยครับ อย่าอยู่เลยนะลุงที่นี่แต่ไปไหนอะล่ะ อยู่ลำบากคันชิดก็รบกวนเรื่อยเราก็เห็นใจว่าเขารักเราจริงหนีเถอะ หนีจากบ้านทันตาตำนักทองค่ะ หากไปบอกท่านก็ท่านรู้เราหนีดีกว่าอ่าตามใจถ้าเป็นอะไรผมมันดีทั้งเพ แล้วตัดสินใจอยู่ไม่ไหวนะเทวี จะต้องหนีจากที่นี่ หนีพี่ไป คันชิดคาตาคุณรู้ มาว่าว่านู่นนี้ คุณพี่อยากเรียกนอจานะพี่นะ ตามที่น้องไม่ปลาไฟ ลำสมาทากายากีคากอย นี่จากบ้านตาตำนักทองแล้วรีบยองมา จนเวลามันหลับกลับมาพอดีแล้วนะมานะ คืนนี้เราต้องมีนี่จากแค่ เราจะมามีรักได้ยังไงที่เกิดมา ตั้งแต่บิดอนมาดาไม่รู้เลย ใครเป็นผู้กำเนิดละยาเรา แต่โนจานะแม่นะ บอกว่าตั้งแต่นู้นนะเกิดมา โนจาไม่รู้เล หากไม่รู้เรื่องพ่อแม่ของสามใจ ตัดสินเลยว่าหนูไม่สมัครน้องจะไม่รักใคร จะพอคันจิตคนคนดีมาก การอาหารลาจากมา ลืมกูรามกูมาราไม่ไหว แต่ตัดสินใจว่าหนูยังไม่ตกลงรักกับผัวหน่อยและพากาไม่รับนี้ ออกกาสู้ตีสิ้นดอก นี้ กาสู้ตีสิ้นดอก อโนชาหล่นบอกตัวก็หล่นเองไม่ถูกว่า ทำไมที่หล่นไม่รักคันชิต คันชิตเป็นเด็ก ที่มีนิสัยดีรูปหล่อพูดจามีเหตุผลซะด้วย ขณะที่โนชาเดินทางมา หล่นก็ไม่สามารถที่จะลืมคันชิตได้ ทุกอย่างมันย่อมจะปรากฏอยู่ในห้วงนึกของโนชาตลอดทาง แต่หล่นจะรับปากกับคันชิต ไม่ได้ว่าหล่นจะตกลงรักเขา หล่นก็บอกตัวของหล่นเองไม่ถูกว่าทำไมที่หล่นไม่ยอมตอบอย่างนี้ แต่หล่นไม่ได้เกลียดเขานะครับ หัวใจของโนชาเป็นอย่างไร พี่น้องท่านผู้ชมก็ไม่สามารถจะรู้ได้หล่นเองก็หล่นบอกตัวของหล่นเองไม่ถูก ติดตามต่อไปนะครับ นิยายเราจะย้อนหลังไปถึงนาคประทีปอีกครั้งหนึ่ง เราจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้รู้จัก กับเสนาบดีแสนคว้า นับตั้งแต่องค์พระราชาราชินีนาถสวรรคต เขาได้เป็นผู้บริหารประเทศชาติอยู่ ขณะนี้ เขาทำอะไรทำโดยพลการ จนกระทั่งเขาน่ะรู้สึกสบายใจมาก ความหวังของเขาข้างหน้าที่เขาหวังไว้นั้นเขาถือว่าในไม่ช้าต้องสำเร็จ วันนี้ก็จะนั่งเจรจาอะไรกับนายทหารคนสนิทของเขาติดตามต่อไปนะครับ ก่อนจะย้อนกล่าวจากแฟนความ ผู้บริหารประเทศ แล้วอยู่ในกว้างแคบมาคาประตีประกรุงศรี นับตั้งแต่ไม่มีราชารู้สึกว่าเราสะดวกดี เพราะกูนี้สุดฉลาดแสนจะปัญญา วางแผนการจนได้บริหารประเทศชาติ ทุกสิ่งดัดขาดเรื่องที่เราปรารถนา ยังอีกเรื่องคงสำเร็จในไม่ช้ากูคงสบายอุราเกินประมาณ ไอ้ห้าร้อย ไอ้ห้าร้อยเอ๋ยมึงน่ะมันเป็นทหารคนสนิทของข้า
สวัสดีครับเจ้านาย เจ้านายตุลาร้อยกับผมมาร้อยไม่ทราบครับ
ไอ้ห้าร้อย
ครับ
มึงน่ะมันเป็นทหารคนสนิทของข้า ข้าไว้เนื้อไว้ใจมึงทุกอย่างเข้าใจไหมล่ะห้าร้อย
ครับครับ
ทีนี้งานทุกสิ่งที่กูกระทำไปมึงก็ย่อมจะรู้แต่กูจะขอบอกกับมึงว่า